ไปเลยค่ะ ไม่ต้องอุ่นต้องเวฟก็ทานได้เลย 399 ค่ะ 399 ฟรีค่าเดินทางค่ะ 399 ฟรีค่าเดินทางนะคะ บ้านละ2แพ็คมีคนสั่งไป ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่ต้องอุ่นต้องเวฟก็ทานได้นะคะ ไม่ต้องอุ่นต้องเวฟก็ทานได้นะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่ต้องอุ่นต้องเวฟก็ทานได้นะคะ กี่วันส่งคะส่งของทุกวันนะคะพี่แต่รอตามคิวนิดนึงไม่เกิน3วันนะคะ ออเดอร์แน่นออเดอร์ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะคะ ออเดอร์ไม่ได้แน่นขนาดนั้นค่ะ399ส่งฟรีไม่มีค่าเดินทางจ้ะพี่ ไปเลยไปเลยน้ำหนัก400กรัมได้ปลาอินทรีทอด4ชิ้นทอดให้เสร็จพร้อมทาน7657ไปเลยค่ะกะปิหมดแล้วกะปิหมดแล้ว กะปิต้องรอปีหน้าเลยกะปิขายดีมากเลยปีนี้ขายกะปิไป 2,000 กว่ากิโล กะปิ ดิฉันขายกะปิเหมือนกับขายครีมอ่ะคิดดูดิ 2,000 กว่ากิโล 2,000 กว่ากิโล กระปุกหนึ่งมันครึ่งกิโลอ่ะ 2,000 กว่ากิโลดิฉันขายไปประมาณ4เกือบ 5,000 กระปุกอ่ะขายกะปิไปอ่ะ <laughs> ขายทุกอย่าง พี่เอาเงินไปไว้ไหนโอ้ยยังมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะเลยทุกคนดิฉันยังสร้างบ้านอยู่ วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัวของจริงอยากได้กะปิอีกกะปิต้องรอปีหน้าเลยค่ะเอาปลาไปกินก่อนได้ไหมอ่ะ ได้ไหมคะเอาปลาไปกินก่อนได้ไหมรบกวนเอาปลาไปกินก่อนได้ไหมอ่ะ 3,000 คนเนี่ยไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ399ส่งฟรีไม่มีค่าเดินทางลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะขอบคุณพี่สุชาติค่ะขอบคุณที่ส่งอันนี้ให้399ค่ะไม่มีค่าเดินทางนะจ๊ะ399 no ค่าเดินทางนะจ๊ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปสั่งซื้อได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปสั่งซื้อได้เลยลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์ไปเลยสั่งซื้อได้ง่ายมากนะคะสวัสดีพี่แพรรี่สวัสดีค่ะขออนุญาตขายของก่อนนะคะช่วงบ่ายนี้ขออนุญาตหาเงินก่อน ชีวิตต้องขับเคลื่อนด้วยเงินทองนะคะไปค่ะ ชีวิตมีค่านะคะ ไปเลยค่ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะปลาอินทรีแดดเดียวค่ะพี่ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานนะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จนี่เห็นไหม แบบนี้เลยแบบนี้เลยทอดให้เสร็จแล้วเป็นปลาแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มนะคะได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟก็ทานได้เลยเพราะเป็นปลาสุกแล้ว 100% นะคะสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ 2,800 ท่านสวัสดีค่ะ สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ 2,800 ท่านสวัสดีค่ะ 2,800 ท่านสวัสดีค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งแล้วค่ะ ทั้งปลาและกุ้งแห้งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปรษณีย์ไทยนะคะไปรษณีย์ไทยค่ะ ไปรษณีย์ไทยนะคะขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะพี่จ๋ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ตอนนี้ได้เลย สวัสดี 2,800 คนนะคะสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยแค่นั้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไป399ไม่มีค่าเดินทาง399ไม่มีค่าเดินทางนะคะปลาอินทรีเป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมรับประทานปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมรับประทานนะคะ สนใจพี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์และพี่สั่งซื้อได้เลยนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ 2,700 ท่านสวัสดีค่ะ สวยเก่งของแท้ขอบพระคุณค่ะสั่ง2รอบแล้วอร่อยมากขอบคุณพี่แก้วนะคะนี่พี่แก้วบอกสั่ง2รอบแล้วอร่อยมากนี่นี่เห็นไหม ไปการันเตอร์ถูกการันตี กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะจ๊ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์กันเลยตอนนี้เลยนะจ๊ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์กันตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ขยันจังตัวโตน่ากินมากอยู่อเมริกาเอ้าตายแล้ว กลับมาไทยเมื่อไหร่พี่มากินมาสั่งเลยนะพี่กลับมาไทยพี่มากินเลยนะโหพี่โหพี่ช่วยอุดหนุนหน่อยดิพี่399เองนะพี่ไม่มีค่าเดินทางนะพี่ ราคาดีมากเลยนะพี่ซื้อในร้านพี่ต้องจ่าย600เลยนะพี่4ชิ้นแบบนี้พี่ชิ้นละ150นะพี่ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ <laughs> รอกาแฟวันที่7ค่ะกาแฟวันที่7เปิดตัวปุ๊บขายปั๊บเลยไม่รีรอไม่พี่ล่ำพี่ลี่พี่ไล ไม่พี่ล่ำพี่ลี่พี่ไลกุ้งแห้งก็มีนะอย่าลืมกุ้งแห้งด้วยนะคะกุ้งแห้งก็มีนะคะ มีเก็บปลายทางไหมตอนนี้ปลายทางยังไม่มีนะคะรบกวนชำระเงินต้นทางก่อนนะคะอยากได้ชิ้นหนาๆสัก3ชิ้นนี่ไง นี่ชิ้นหนาๆปะล่ะนี่หนาไม่พออีกเหรอ หนาไม่พออีกเหรอไป399ฟรีค่าเดินทางกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ สั่งปลารบกวนพี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หน่อยนะคะสั่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ สั่งไงอ่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยพี่หน้าโปรไฟล์ TikTok อะค่ะพี่ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยกดลิงก์เลยค่ะมันจะพาไปบ้านหลังคาเขียวนะคะ ลิงก์ที่อยู่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์นะคะไปเลยค่ะไปเลยค่ะกุ้งแห้งเท่าไหร่กุ้งแห้งมี560กับ700 560กับ700ถ้าพรีเมียม700บาท ไม่ผิดหวังแน่นอนกุ้งแห้งจันทบุรีนะคะกรอบหวานไม่เติมเกลือไม่ใส่สีไม่ปรุงแต่งรสชาติเป็นปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาบ่อไม่ใช่ปลาเลี้ยงไม่มีสารเคมีนะคะกล้าการันตีเลยกุ้งแห้งจันทบุรีคือที่สุดแล้ว มี2ไซส์ นี่ อันนี้ไซส์กลาง560กับพรีเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลือกเอานะคะกุ้งแห้งสั่งช่องทางเดียวกันนะกุ้งแห้งก็สั่งช่องทางเดียวกันพี่กดลิงก์ได้เลยกดลิงก์ได้เลยอะไรลูกอุ้ย ผมปุ้ยอยากช่วยแม่ขายของเหรอคะ โอ้ยอาบน้ำแล้วเหรอโอ้ยอาบน้ำแล้วเหรอเอ้ย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยใช่เอาไปตำน้ำพริกกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะปลาก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะพี่ใช่ค่ะเคยสั่งกุ้งแล้วอร่อยจริงพี่กินกุ้งแห้งจันทบุรีแล้วพี่จะแบบพี่จะไม่อยากกินกุ้งแห้งที่ไหนเลย กุ้งแห้งน้ำหนักเท่าไหร่คะ280กรัมค่ะมีขนาดเดียวนะคะไซส์เดียวใส่กระปุกแบบนี้ให้อย่างดี นะคะเก็บไว้นอกตู้เย็นได้กุ้งแห้งไม่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นนะคะอยู่ได้เลย อยู่ได้แบบยาวๆเพราะมันเป็นกุ้งแห้งที่มันแห้งจริงๆอ่ะ นะคะตากสามแดดนู่นกว่ากุ้งจะแห้งสนิทขนาดนี้นะคะไปเลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะสั่งปลาสั่งกุ้งสั่งปลาสั่งกุ้งสั่งปลาสั่งกุ้งกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ สั่งปลาสั่งกุ้งกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลาสั่งกุ้งกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยตอนนี้เลยนะคะตอนนี้ได้เลยลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะช่องอยากกินกุ้งเต้าทูเอาเลย เนี่ย ฐานะอย่างเราต้องแบบนี้ตัวแม่ก็ต้องกินแบบนี้นี่ ตัวแม่อย่างเราต้องกินแบบนี้ไปเลยไปเลย ดูกุ้งสะอาดมาก กินแล้วเพลินอ่ะบอกเลย คุ้มค่าคุ้มราคากับคุณภาพกุ้งนะบอกเลยบอกแค่นี้แหละว่าคุ้มราคา กับคุณตัวกับคุณภาพของกุ้งที่ขายและกล้ารับประกันเลยว่าคุ้ม ตรงปกไม่จกตาแน่นอนสั่งแป๊บไปเลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยกุ้งมี2ราคานะคะ560กับ700บาทกุ้งแห้งมันแพงนะพี่เพราะว่ามันต้องกุ้งแห้ง1กิโลอ่ะต้องทำมาจากกุ้งสดประมาณ13กิโลนะคะ ส่งให้แม่น้องลีโอกินหรือยังคะเดี๋ยวจะส่งให้แม่เขากินอยู่ครับ อยากเอามากินกับส้มตำสั่งเลยสั่งเลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยสั่งกุ้งสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยสั่งกุ้งสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย นะคะ สั่งกุ้งสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะจ๊ะ พี่สารบกวนนิดนึง สั่งกุ้งสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะพี่ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย พี่กุ้งเข้าไปสั่งแล้วนะคะ กุ้งแห้งมี2ไซส์นะคะพรีเมียมกับไซส์กลางนะคะไปเลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยเร็วกดลิงก์หน้าสั่งปลาก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์บ่ายนี้ขอขายของก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเย็นๆแล้วค่อยคุยเล่นกัน เข้าไปแล้วไม่มีสินค้าพี่กดลิงก์แล้วพี่สอบถามได้เลยว่าพี่ต้องการอะไรพี่พิมพ์ได้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูล เดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลค่ะพี่กดเข้าไปลิงก์ใช่ไหมจิ้มลิงก์ปุ๊บมันจะพาไปบ้านหลังคาสีเขียวแล้วพี่ก็แชทคุยได้เลยว่าพี่ต้องการอะไรนะคะกะปิไม่มีแล้วกะปิหมดเกลี้ยงเลย กะปิหมดเกลี้ยงเลยค่ะรอปีหน้านะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปเลยไปเลยไปเลยแป๊บนึงไปเลย แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอาขนมไปเก็บก่อน ไปเลยไปเลยไปเลยกดลิงก์เลย อะไรลูก อะไรกัน นี่อะไรอ่ะ ว่าดีอะไรเธอทิ้งไปเลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย คุณลูกค้าจ๋า กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยจ้ะ สวัสดี 2,400 คนนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ สั่งปลากดลิงก์เลย หน้าโปรไฟล์เลยจ้ะ คนพี่คนสวย ไปละ ไปละ ลูกค้าตามไปละ กดลิงก์เลยนะจ๊ะ สั่งกุ้งสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ สวัสดี 2,400 คนจ้า สวัสดี 2,400 คนนะคะ แฟนตื่นละ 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 กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะพี่ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ เดี๋ยวถามก่อน กินข้าวยัง กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย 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 สั่งแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ พี่ขาไปเลยค่ะ <laughs> ของก็ต้องขายแฟนก็ต้องคุย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ 399 ส่งฟรีไม่มีค่าเดินทาง ไปเลย พูดเพราะ <laughs> พูดเพราะกับใคร ขยันมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่ 399 นะพี่ 399 นะคะ เสียงสองก็มา เอาคุยกับแฟนเราก็ต้องคุยเสียงดีๆหน่อย แต่จริงๆเราพูดไปเขาก็ไม่ยินหรอก เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นข้อความ เขาไม่รู้หรอกว่าเราพูดกับเขาเพราะหรือเปล่า 399 ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าเดินทางนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าเดินทางนะคะ 2,400 คน พี่เข้าไลน์ เอ้ย ไม่ใช่ เข้ากดลิงก์เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย สั่งปลากับกุ้งแห้งพร้อมกันเลย ปลาอินทรีใช่ไหม ใช่ค่ะพี่ เป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ ไม่ใช่ปลาอินทรีเค็ม เป็นปลาแดดเดียวทอดให้เสร็จ ทอดให้เสร็จได้ไปพร้อมทานเลย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดเสร็จพร้อมรับประทานนะคะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมรับประทานนะคะ ผู้หญิงอะไรขยันจริงๆ พี่เราต้องทำมาหากินนะ ชีวิตเราจะไปอยู่เฉยๆ ไม่เอา ไม่มีคุณค่า เราต้องขายของนะคะ ตอนที่เรายังมีแรงเราต้องหาทรัพย์ไว้ พระพุทธเจ้าบอกว่าในปฐมวัยอย่าประมาท อย่าประมาทในปฐมวัย นะคะ ไม่ควรประมาทในวัยไหนๆเลย วัยเด็กก็ไม่ควรประมาทวัยกลางคนก็ไม่ควรประมาทแก่ชราแล้วก็ไม่ควรประมาทอยู่ในวัยไหนก็ต้องใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมกับวัยนั้นๆปฐมวัยก็ต้องขยันหาความรู้ศึกษาเล่าเรียนจะได้มีวิชาติดตัวนะคะ มัชฌิมวัยวัยทำงานวัยสร้างเนื้อสร้างตัวก็ต้องขยันเก็บขยันหาทรัพย์นะคะ มัชฌิมวัยวัยสุดท้ายแล้วก็มีแล้วมีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วมีเงินมีทองมีบ้านมีช่องก็ใช้ชีวิตอยู่ให้มันสบาย ให้มันมีความสุขให้มันสบาย ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้นนะคะหาความสุข ลื่นลม นะคะวัยเนี่ยแต่วัยอย่างเราอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นวัยกับการทำงานการหาเงินการสร้างตัวมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่อย่าเหนื่อยไปตลอดชีวิตคนเราต้องวางแผนชีวิตดีๆนะคะ อย่าไปเหนื่อยจะใช้ชีวิตแบบเหนื่อยตลอดชีวิตไม่ได้เหนื่อยได้แต่เหนื่อยช่วงหนึ่งเช่นวัยทำงานวัยสร้างตัวก็อาจจะเหนื่อยหน่อยต้องเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรเหนื่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมีแรงกายแรงใจใช่ไหม เรามีแรงกายเรายังแข็งแรงอยู่เราทำงานได้อะไรได้เราก็ทำแต่พอไปอีกวัยหนึ่งเราเริ่มแก่แล้วเริ่มเหนื่อยง่าย เริ่มเหนื่อยง่าย กำลังวังชาก็ไม่ดีเหมือนเดิมสติปัญญาก็ถดถอยความจำมันก็เสื่อมคลายใช่ไหม วัยสุดท้ายก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช้ชีวิตแบบให้มันสุขสบาย เน้นความลื่นลมอยู่กับอะไรที่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆคนแก่ไม่ต้องไปอะไรมาก ใช้ชีวิตไปมีความสุข กับการดูแลบ้านช่อง ใช่ไหมอยู่กับบ้านกับสวนกับไร่พอแล้ว นะนี่คือพระเจ้าสอนหลักการใช้ชีวิตคน นะคะ ไม่ใช่แก่แล้วยังโอ้โหต้องทำงานหนักอีกมันไม่ได้นะคนเรา มันไม่ได้ วัยสุดท้ายก็เตรียมปลงกับชีวิตได้แล้ว 399ค่ะ399ค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์399กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ399กดลิงก์หน้าโปรไฟล์แม่เทศอีกแล้วไม่ได้เทศไม่ใช่มีพี่คนหนึ่งเขามาคอมเมนต์เขาบอกว่าขยันจังเลยก็เลยพูดให้เขาฟังว่า ทำไมเราถึงต้องขยันเพราะว่าเรายังอยู่ในวัยที่ เราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ไง ขยันหาตอนที่ยังมีแรงไง พอเดี๋ยวช่วงที่เราไม่มีแรงแล้วเราก็จะมาขยันที่หลังไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าใช้ชีวิตเหมือนกับนกกระเรียนที่มันไม่มีขนปีก นกกระเรียนที่มันไม่มีขนปีกคืออะไรรู้ไหมนกกระเรียนที่มันไม่มีขนปีกก็คือตอนที่มันมีปีกมีกำลังอ่ะมันก็ไม่หามันก็ไม่รู้จักสร้างรังไม่รู้จักหาอาหาร แต่พอขนปีกมันไม่มีแล้วมึงจะมาขยันตอนนี้ไม่ได้แล้ว มึงจะบินก็บินไม่ได้แล้วขนปีกไม่มีแล้วไม่มีแรงแล้วไปไหนก็ไม่ได้แล้ว